สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะฮะจอมเกลือมาเที่ยวทะเลบางแสนนะและเอาการ์ดโปเกมอนนะเทศกาลเทเลสตันนะ5ซองนะเพื่อนๆนะ เห็นสาขาเขาเหลือ5ซองก็เลยเหมามานะ มาเปิดกันชายทะเลนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะหรือว่าจะเกลือนะ เพราะว่าทะเลมันเค็มนะเพื่อนนะ วันนี้เรามาแก้เคล็ดนะ เปิดกันชายทะเลเลย นี่ดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะโอเคเปล่า มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะไปซองแรก ซองแรกจัดไป จัดไปนะฮะ ของดีมาไหมฮะของดี แบบสอบถามมาแล้ว ชิกาโรโค ช้าๆหน่อยนะไม่ค่อยถนัด <laughs> คาโบ โยรุโนะคุสึ โนะซึคุ อ้าว แล้วก็อะไรเอ่ย หนามเหล็กเพื่อนๆต่อไปละการ์ดนะลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ การ์ดเอดการ์ดเอดการ์ดเอด นิวทันเซนเตอร์นะเพื่อนๆนะ นิวทันเซนเตอร์อ่ะต่อไปลุ้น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  ลุ้น ลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย S A R S A R S A R R เพื่อนโอ้ย ทันเดอร์เอ้ยมีทรงอยู่มีทรงอยู่ทันเดอร์ ทันเดอร์มาแล้ว จิราชิ แล้วก็ Booster Energy โบราณ อาคามัตสึนะครับ มิโลคาลอสนะฮะ จบแล้วนะฮะ1 ซอง ได้ การ์ดเอท นิวทันเซนเตอร์กับทันเดอร์ EX นะ RR นะเพื่อนๆนะมาต่อกันที่ซองที่2นะครับเพื่อนๆ ไป ลุยกันต่อสำหรับซองที่2ขอให้ SAR แบ็กกี้มานะแบ็กกี้ <laughs> อุตส่าห์มาเปิดชายทะเลแล้วเนี่ยมันต้องได้ของดีสิโถ่ มา แบบสอบถามอะ ฟุคามารุฟุคามารุ เนที โคไลดอน เป้าเจียนเพื่อนฟอยนะ อ่ะ มาละ โอ้ยการ์ด RR เพื่อนๆ อีเนะอินุนะครับ ชื่อ เมแทง ชาลิทัตสึ ทำเป็ดแก้ว หน้ากากยักษ์ เอฟี่นะฮะ จบแล้วซองที่สองนะ
นี่ลงไปเล่น
ซองที่สองจบไปแล้วนะฮะ มา ต่อกันที่ซองที่สามนะจ๊ะ มาแบ็กกี้ SAR จงมาหรือก็แท็กมาเลยนะ ขอก็แท็กที มา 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 แบบสอบถาม โบลอน โบลอน คอเล็กเล รูจาบู กิวการ์ด ต่อไปแล้วอะไร โอ้โห น่าจะการ์ด RR นะเพื่อนนะ น้ำเหล็ก RR สปินโลตอม หางตะเบง สุกุลิ จิตยึดติดของอโคม่านะครับ นิมเฟีย จบไป ซองที่สามเกลือ สองซองสุดท้าย <laughs> ความเค็มช่วยมาหน่อย ความเค็ม ความเค็ม มา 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 แก้เคล็ดกันหน่อย อ่ะ ไปต่อที่ซองที่สี่นะ ซองรองสุดท้าย โอ้ วันนี้บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ อยู่ที่ทะเลบางแสนนะ น้ำใสๆ เดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวผมจะไปกระโดดน้ำเล่นซะหน่อยนะ <laughs> มา อินบาส คาจิชู จันคำรน อวี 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 แล้วก็ โอ้โห RR อีกแล้วเพื่อนๆ ดูทรงจะไม่ได้ SAR เลยนะเนี่ย คาจิกุมะ พระจันทร์สีเลือด โฮโฮ แล้วก็อะไรอีกอะ ซึโบมี เหมือนใบนี้เขาจะหากันนะ เออ บ่อฉุกเฉิน โพรงถ้ำใหญ่ ซีโร่ ดัตดัส จบแล้ว ซองที่สี่ เหลือซองสุดท้ายเพื่อนๆเอ๋ย เพื่อนๆจะยังไงเนี่ย ขอ SAR อะไรก็ได้นะ ออกมาเหอะ โอ้ย เกลืออีกแล้วมึงเนี่ย ไม่น่ามาเปิดชายทะเลเลย อ้าว ซองที่ห้านะ ลุยกันต่อจ้า อุมิดิกดา โมนเมน โบโรโรมโบโรโรมโบโรโรม ลุ้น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  ยูกิเมโนโกะ แล้วก็ เอ้ย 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 โอ้โห RR เพื่อนๆ เปิดเลย ทันเดอร์อีกแล้ว ซ้ำทันเดอร์ ซ้ำทันเดอร์ บาจินคี กาไบ แมชชีนท่าต่อสู้ ดิวอลูชั่น รอยล้อเหล็ก บูสเตอร์เอเนจีอนาคต จบแล้วเพื่อนๆ นี่ได้ทันเดอร์ ทันเดอร์มา2ใบ โอ้โห RR SAR ไม่ออกเพื่อนๆเอ๋ย ไม่น่าเลยชายทะเลไม่น่าเลย <laughs> โอเค วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะเพื่อนๆนะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะ ที่ชายทะเลบางแสนนะ มาเที่ยวกันได้นะโอ้ยน้ำใสวันนี้น้ำใสอยู่ เดี๋ยวลงไปกระโดดน้ำก่อน แก้ความเกลือหน่อยเพื่อนๆ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ